สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ตี้ก็มีระบบชุดเครื่องเสียงในรถ Very Luxury คันนี้มาฝากกันค่ะกับรถ Bentley ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะ คุณลูกค้าก็เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android ตรงรุ่นสำหรับ Bentley โดยเฉพาะเลยค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้ว การใช้งานนะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยก็คือเหมือนเอาแท็บเล็ตที่เราใช้ปกติที่ใช้ทุกๆวันเนี่ยมาไว้ในรถยนต์ แล้วก็ใช้งานเหมือนเป็นแท็บเล็ต Android ตัวหนึ่งเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของระบบเสียงนะคะ รถคันนี้เองนะคะ คุณลูกค้าก็เพิ่มเติมในส่วนของ Amplifier ค่ะ ใช้เป็นของ Alpine นะคะ ที่มี processor ในตัวด้วย การที่เรามี processor เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถปรับจูนความถี่ในแต่ละย่านความถี่ ปรับ time alignment ปรับ slope ได้นะคะ เวลาเราเข้าไปฟังอยู่ในรถเนี่ยบรรยากาศก็จะเหมือนเราเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวแอมป์ตัวนี้เนี่ยเราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระทางด้านหลังนะคะ โดยตีเป็นตู้ปิดไว้ที่บริเวณแผงด้านบนค่ะ กินพื้นที่แค่เล็กน้อยเท่านั้น แล้วเราก็จะใช้เป็นวัสดุก็คือเป็นพรมสีดำนะคะ หุ้มตัวแผงแอมป์เองนะคะ ติดตั้งไปแล้วก็จะดูกลมกลืนแล้วก็สวยงามค่ะ ในส่วนของตัว volume ของ processor เองเราก็จะเก็บซ่อนไว้ที่บริเวณเก๊ะที่เก็บแขนด้านข้างค่ะ ถัดมานะคะสัญญาณจากตัว Amplifier ของ Alpine ตัวนี้เราก็จะเชื่อมเข้าลำโพงของ Micro Precision Series สาม ค่ะ ใช้เป็นลำโพงแยกชิ้น สาม ทางถึง สอง คู่เลยนะคะ ในส่วนของลำโพงเสียงกลางหรือว่าตัว Woofer เองทั้ง สอง คู่เนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณแผงประตูทางด้านหน้า เน้นติดตั้งในช่องเดิมๆของรถเลยค่ะ แผงประตูเดิมของรถเนี่ยจะมีตำแหน่งในการติดตั้งก็คือบริเวณด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกติดตั้ง Woofer ทั้ง สอง ตัวได้อย่างพอดีเลยค่ะ ในส่วนของตัว mid range เองนะคะ เราก็จะติดตั้งซ่อนไว้ที่บริเวณแผงประตูทางด้านบนค่ะ แล้วก็ตัว mid range คู่หลังเนี่ยเราติดตั้งซ่อนไว้ที่บริเวณด้านข้างของผู้นั่งทางด้านหลังค่ะ ก็คือตำแหน่งเดิมของรถเลยค่ะ ในส่วนของตัว Tweeter เองนะคะ คู่หน้าเนี่ยเราจะติดตั้งไว้ที่บริเวณเสา A ค่ะ โดยทำเมาส์ขึ้นมานะคะ ออกแบบให้ดูสวยงาม แล้วก็ดูกลมกลืนไปกับตัวรถ แล้วก็ตัว tweeter คู่หลังเนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้กับตัว mid range ค่ะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งเดิมๆของรถหมดเลยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับรถรุ่นนี้เองนะคะ ทั้งลำโพงคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ยให้ตำแหน่งติดตั้งมาเป็นลำโพงแยกชิ้น สาม ทางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งในช่องเดิมๆ การใช้งานทุกๆอย่างของรถเดิมก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะและสำหรับ Micro Precision เองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันที่เขามีชื่อเสียงมาก ๆ เลยในเรื่องของการผลิตลำโพงนะคะ ลำโพงของเขาเนี่ย handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ made in เยอรมัน ต้องบอกว่าถ่ายทอดเสียงออกมาได้สมจริงมาก ๆ เป็นธรรมชาติมาก ๆ แล้วก็ในเรื่องของ mid bass เนี่ยต้องบอกว่าดีมาก ๆ ด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับรุ่นซีรีส์สามเนี่ยที่เป็นรุ่นเริ่มต้นติดตั้งในรถได้เกือบทุกประเภทเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งไปเนี่ย feedback ลูกค้าดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับใครที่เน้นฟังเพลงที่รายละเอียดเสียงดีๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตีแนะนำเลยค่ะกับ Micro Precision Series สาม ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่ง system ที่ที่เอามาฝากกันนะคะ กับลำโพง Micro Precision Series สาม แยกชิ้น สาม ทาง สอง คู่กับ Amplifier ของ Alpine ในรถ Very Luxury อย่างรถ Bentley ค่ะ ต้องบอกว่า System นี้จริงๆ แล้วติดตั้งได้กับรถทุกประเภทเลยนะคะ ขอให้คุณเป็นคนที่ชอบในการฟังเพลง ชื่นชอบรายละเอียดเสียงดีๆนะคะ เป็นอีกหนึ่ง System ที่แนะนำแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงหรือว่าความบันเทิงในรถยนต์นะคะ ติดต่อมาที่เราได้เลยนะคะ Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound หรือว่า YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ได้ทุกๆวันเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไง Subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ